สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ วันนี้ครัวอีนางทิพย์ ลงมือตำแจ่วเองพี่น้องกับข้าวแม่อันแม่ย่าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยค่ะ ไปดูกับข้าวกันสองหม้อพุ่นน่ะอันนี้สิตำแจ่วบักเลนพี่น้องค่ะ
อืม
แจ่วบักเลนจำแซ่บๆกับลมวีวี ของฮ้อนๆแม่นอันนั้นเฮ็ดแล้วค่ะ
อันนั้น หมอนั่นเฮ็ดแล้วติคือที่ อ๋อเบิ่งครับพี่น้อง อิหยังน้อ
เฮ็ดแล้วบ่บ่แม่นว่าบ่ได้บ่อยากถ่าย้ต้ม
โอ
ต้มปลาคอใหญ่มันจะใน
ตัวใหญ่เนาะ
ต้มปลาคอใหญ่นะคะ
อืม
ตำแจ่วบักเลนก็ จี่ก่อนพี่น้องมันจั่งหอม จี่บักพริกแล้วก็กระเทียมนะคะ ให้หอมหอน
มื้อคืนนี้นอนจักโมงทิพย์มื้อคืนนี้
เมื่อนี้ทิพย์นอน ตีหนึ่ง
โอ้
ข้าแต่หัวไหล แม่ได้ยินบ่ หัวขวนซุ่มนี่แม่หัวหัวได้หัวดีเล่นกัน
คุณครับคุณแม่ทางคุณครับเพิ่น <laughs> กำลังเฮ็ดต้มปลาแล้วแล้ว
ตำให้มันแหลกๆเข้ากันก่อน ย่างแล้วเรียบร้อยพี่น้องคะตำให้มันเข้ากันสี่อย่าง กระเทียม หอมหัวแดงบักพริกแล้วก็ บักเลนพี่น้องใส่หลายหลายแฮ่งดีแจ่วบักเลนมันสิได้แบบออกรสชาติแบบนัวๆแล้วก็มีความเปรี้ยวของ มะเขือเขือบักเลนนั่นล่ะ แล้วไปใส่อันที่ชอบไปใส่ปลาแดกก่อน ใส่ปลาแดกตำบักหุ่งนั่นล่ะ
อืมนี่
นี่ก็ ถามสั่งตำปลา
นี่
แซ่บๆเด้อเอาสูตรเมื่อวานเด้อ
บ่ได้กินน้ำซ่าจำได้เนาะบัดนั้น
กินเหล้ากันนะเฮ็ดแซ่บ
แต่ลองก่อนเมื่อวัน เบิด เป็นตาแซ่บ
ตัว จำเป๊ะเป๊ะคำเขาใหญ่ๆหน่อยโอนเนาะ
สวัสดีซี เอ็ม อีสานเรคคอร์ดด้วยนะครับ
เพราะว่า เพิ่มเล่นนะเพราะว่า
นัว
อนาคตเสี่ยเอ็มบอกจะเป็นเจ้าของสนามโกคาร์ท
นี่ใส่ปลาร้านะครับเนาะปลาร้า อืม ทั้งหมดตำปลาครับพี่น้องตำส้ม ตำข้างสั่ง
ปลาจะเสาเลย
สวัสดีครับพี่น้อง
เสียบท้องเลย
มาเด้อครับ นี่ลาบ
เรียบร้อย
อืม
ตั้งโต๊ะกินข้าวกันจ้าพี่น้องค่ะ
อืม ตอนนี้ไปกินข้าวกินข้าวครับ
จ้ะ
มาครับพี่น้องบัดนี้ฮอดยามกินแล้ว เดี๋ยวเราสิมาซิมพาพี่น้องซดพาพี่น้องหยังซะก่อนนี่ต้มปลาคอรอรอมาพร้อมกับอ่อมเครื่องในครับพี่น้อง นี่แจ่วบักเล่นบัดนี้
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อืม ตำปุ๊บปุ๊บบังหัน
พร้อมรับประทานมาบัดนี้พี่น้องมารับประทานนำกันครับผมมามามา มามาแต่ง
เอาแม่น่ะ
แต่งแรงแต่งเอ้ยแต่งง่ายบัดนี้
ไปซิมมึงดูแซ่บบ่
เด้
อื้อบ่มึง
ผู้ใดต้มนี่
บ่มีแม่ย่าก็สิบ่ได้กินข้าวแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
แม่ต้มเด้นี่
สิบโมงได้กินข้าว
อืม
แม่ว่าแล้วแต่แปดโมงแล้วสุนานออกมาแม่ว่า
มาพี่น้องสดสดเบิ่งกันนะสดเดี๋ยวขออยากซิมน้ำก่อน
อืม
แม่ลงใส่น้ำตาล
อืม ปลาคลอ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 ใหญ่
อืม ปลาคอใหญ่
มาคอยยายทูนพร้อมบ่เด้อนี่
อืม
เป็นไง
อืมแซ่บ
คักบ่
ป๊าดมึงดูพุ่น
อืมยายพรกำลังแบ่งเขาบ่ต้องแบ่งหลายแม่
พี่น้องเบิ่ง ใหญ่บ่ใหญ่มึงหัวนี่แม่อยู่นี่ก็มีนี่
เอาบ่บ่
จ้า
มันสิแห้ง
พู้นน่ะป๊าดมึงดู
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซิมออมก่อนบัดนี้พี่น้องออมเครื่องในไก่
ห้วยไข่บ่บ่เอาไข่ขึ้นมาโชว์
มวยไข่บ่ อ่า
อืม
อืมได้ได้ได้เดี๋ยวเอาเข้าใส่ลงไปเลย
อืมครับครับครับ พูดเรียกปาก
อืม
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 มาเลย
อืมมา
นั่งกินนำกันพี่น้องวันนี้นะตั้งกล้องซะก่อนเฮา
หอมกัน
มาพี่น้องนั่งตั้งนั่งกินนำกันแล้วบัดนี้
เจ้าใส่บุก
มา
เห็นบ่ครอบคลุมปานใดก็พื้นที่มันจำกัดจักหน่อย
เจ้าใส่บุก
อีหยังเดี๋ยวนี้
มื้อนี้เฮา เป็นหน้าอ้าย
ห่วยอย่าว่าเถื่อสุดท้าย
มื้อสุดท้าย
อุยว่า
เอาเดือนนี้แม่พี่น้องพ้อกันปีหน้า
อืม
อ้ายสิได้ลาไปก่อนพี่น้อง
เอาสวัสดีจ้ะเดินทางปลอดภัยเด้อ
อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อทางปลอดภัย
ให้กินข้าวน้ำจะค้ำแน่ปั้นจะค้ำแน่
บ่
หาไปมันหิวกลางทาง
เหมือนก็ว่าสิไปแล้วเนาะมันตกใจหมดเลยตกใจจน
เฮ้ยแล้วเปลี่ยนใจหันเด็ก ไปกินจมบอกว่าไงซะก่อนแน่เนาะ
เดี๋ยวแล้ว
แล้วเราไปมื้ออื่น
บอกให้ลงโฆษณาให้พี่น้องเบิ่งมันอย่าลงอยู่พี่น้อง
โอ้ค่าสแลกอยู่พี่น้อง
แต่เช้าก็บ่เฮ็ด แป๊บเดียวเนาะ เนี่ยพี่น้องพี่น้องสิหัวเลยค่ะพี่น้อง
แซ่บบ่ล่ะลูกออมใส่น้ำตาลจ้ะ
แซ่บ ได้ส่งแล้ว
เดี๋ยว
อืม
อืม
พี่น้องป้องปาย
บ่ค่ะ
แซ่บบ่บ่พากันกินข้าวแต่เช้าติบ่ทันสวยปานใดติ
ถ้ากินแต่เช้าแล้วแม่นแนวสดร้อนๆนี่แซ่บอยู่ดอกแม่
ปีใหม่แล้วค่อยไป เมื่อ สั่งกันเด้อพ่อเอ้ย
มันเป็นข่าวดีนะคะพี่น้องคะไอโอ๊ตเฮาก็สิได้จะได้เห็นหน้าไอโอ๊ตหลายเติบเด้อบัดนี้
อืม แม่นหยัง
ข้าวดีข้าวดีที่ได้ออกจากงานติ
ใหญ่ติ
หน้าเลาใหญ่
เอาสิมันการขยับขยาย ในชีวิตโอ้ยอ้ายมาอยู่บ้านเราพี้ล่ะ
มาอยู่นำกันนี่ล่ะคันบ่
อืม
ขาดกันบ่ได้คือเก่าเรา
อืม
มาขายปิ้งไก่
เดี๋ยว เดี๋ยวข้อยมา
ไปไส
ไปอย่างงี้
ไปก็บ่
บ่แล้วแจ่วพริกผงมันบ่
บ่แล้ว
แกได้ประกอบอ่ะ
ไปเฮ็ดเอาเองมันแบบ
บ่บ่
คือพอมึงคัก
ตอนแรกที่ว่าสิจะไปเฮ็ดอันนั้นล่ะให้เพิ่น
ให้เพิ่นเฮ็ดเอาโลด
แล้วแม่ต้มจั่งซี้มันต้องแจ่วพริกผงใส่บัก ใส่บักนาว ของเพิ่น
อืม
มันกินกับนึ่งปลาเนี่ยเพิ่นมักเพิ่นมัก
แมน อืม
เปื่อยดีบ่ต้ม
แซ่บ
แซ่บสิไปเนาะ
มื้อนี้คือทรงหนาวกว่าทุกมื้อยามมื้อเช้าแม่แม่
อืม
เย็นหมอก
เดี๋ยว
บ่
น้ำค่ะมือเหอะ
อาบน้ำจนเปิดสุดก็ยังบ่ร้อนอยู่แหม
อืม หนาวอีหลี มือเหอะพี่นันมาเอาก็บอกเอาม่านขึ้น คอยหนาวย่ายแล้ว
อืม
อืม
มันคือนอนจักโมง
ฮะ
มันมีเอายาหรือยัง
ต้องทำกันเหรอ
เอาเอาถือมาหนูลืมเอามาว่างเสียเหรอ
กินแล้วบ่ฮะ
บ่แม่
อยู่โต๊ะแล้วล่ะลูกกินตอนไหนแน่เลยล่ะ
แค่แค่
นี่นี่ร้อยกินยาดิเนี่ย คือตั้งอยู่ทางหน้า
อืม
นี่บ่แล้วพี่น้อง
เอาน้ำต้มใส่น้อยน้อย
อืมบุญพูนน้ำอันพูนน้ำพูนแม่
เอา
แก้วอันพูนเนาะ ใส่หลายๆเลยนะน้ำ
อืม
ไม่ยังหรอบัดนี้
ปลาทั่วให้
อันนี้คือ
มานินซีพี่
อืม
โอ้คือไกล
ยื้อเอานะ
ตักไปแล้วเนี่ยใส่จาน
อืม
เออพัดแก้วบ่
จะมากินผู้เดียวด้วยนี่
โอ้ยจิ้มไง
อืม
ยื้อเอาไป
อุ้ยแล้วมาหาแล้วเนี่ยไม่ติด
นี่
นี่
เอาเฮ้ยเอาไปเอา
เออเออเจ้าผู้น้อยอยู่แล้วอ้ายอยู่เนี่ย
อ่า
ไอ้แล้วเหนื่อยยากเลย
นายผู้กินข้าวอั่นกับกินยากลางคัน มันก็อิ่มก่อนแล้วเนาะ
กินพร้อมเขาบ่
จ้ะ
ยิ้มยา กินข้าวนี่แหละ
อืม
หอมข้าวว่าซั่นว่ะ
มันยังกินข้าวในเช้าในประวัติศาสตร์
อือ
ไม่รู้
สิบโมง ข้าวไหม้บ่หรือข้าวเย็น
ไปเย็น หนึ่งมื้อคืนนี่บ่ได้กิน
เอาที่หนึ่งเมื่อคืนนี่แหม
อืม
พากันกินจุ่ม
กินอยู่แต่ว่ากินบ่เบิดเนาะ เน้นไปทางกับ
มันหลาย
มาอะไร
บ่เราซดร้อนๆเด้นะแม่เนาะ
มันกินตอนไหนเนี่ยโอ้กินตอนนั้นนะ
ซดร้อน
ถึงตอน
โอ้
เจ้า
ค่ำแล้วว่ะ
ตื่นยังลูก หนูนอนดึกใช่ไหมมามีว่าหนูนอนดึกนะ
ดึกมาหิว ไปทอดลูกชิ้นกินผู้เดียวเนาะ
ยี่กินลูกชิ้นอีกบ่
อืม
โอ้ยมาสิอยู่ท้องเพิ่นรูปท้องลอยๆจักโมงวะ
ไปหิวหิวว่าแนมเบิ่งหม้อต้มบ่ค้างไว้ให้เพิ่นต่อเนาะมันเบิดบ่
เออ หมดแล้วมันก็มันก็ถ้าสิเฮ็ดก็เหลืออยู่ผักเผือกน่ะ
มาเบิดดอกมันมัน มันได้อุ่น
อืม
เนื้อน่ะหมดอยู่ แต่ว่าอั่น ว่าแม่นนอนอยู่ในเต็นท์
อืม เขาเว้าอยู่เมื่อคืน เดี๋ยวนัดมาสิมากวน ไม่ไม่อยู่เต้นเท่านั้นเนาะครับ
อืม
บ่ เห็นแต่ลม
นัดคือบ่มาคือบ่มากอันอันนัดคือบ่มากเต้นเข้าไปวะ แต่ว่าเด็กมากก็ไปเข้าไปในงานคือเก่า
อัน
กลางเด่นซื่อๆ
เอากลางไว้อายกันมีหุ่นซื่อ
อืม
ผู้ใดบ่อยู่ผ่านเด้อ
อืม
บอกให้
บักห่านี่สิ
อืม
โอ๊ย ข้อยก็ยืนเบิ่ง
ลูกค้าอยู่
จั่งใดล่ะตึงขึ้นตึงขึ้นอยู่
โอ้ย อาดเลยอาดวะ
เพิ่นก็สิเมาคัก
หัวเลยหัวดีดิบนะอุ๊ยตายแม่นอนอยู่จ้าได้ยินเรื่องเฮือน
อืม
คือวางโครงการแบบเพื่ออย่างไรเนี่ย
เกิดถึงตีมันว่าเนี่ยก็เลยตี ตุบมาดิ
เงือใจดี
มึงบ่เป็นผู้หญิงตุ๊บดอกเข้าไป
ดิ เพิ่นแฮ่งสิเป็นเพศแต่บ่ใส่อั่นผ้าถุงเพิ่นแฮ่งสิคือผู้ชายโลดเนาะ
แมนแมนล้นเหรอกางเกง
อืม
ว่า
เหลือใจหลายเด้
มื้อนั้นไปนำมาใส่สูงขาถึงน่ะ
อืม
แต่งตัวเป็น
เป็นเกย์เฒ่า
เออ
คืนเว้าเรื่องวางแผน เดี๋ยว
ต้องเปลี่ยนไผ
สิออกไอ้โอสิออกรถดำไอ้อ้าเนี่ยค่อยออกรถแมคโคร
อืม เล่นออกกันอยู่
มีรถเกี่ยวข้าวพร้อมปะเนี่ย
แล้วเอิ้นพ่อเฒ่ามาขับ
นิ้วเดี๋ยวออกรถไถกัน
เออวันนี้ข้อยได้รถแมคโครนั่นสิให้ตู่ดอนมาขับให้
อืม
อืม
ข้อยน่าท่ากินอยู่เรือนว่าซั่นไอ้โอ๊ตกับไอ้อาร์ตสิไป
อืม
ขับรถดำ
บ่มาหยังแต่ว่า
นอนบอพุ่นละ
อืม
เสดิร์ดเปิดเผยจะไปก็บอกอาจจะบ่ได้ขึ้นมาง่ายข้อยสิบอกให้
คือหางตับ เนาะตัวใหญ่หลายตับเห็นบ่
อืม
อืม
ตับไตไส้พุง
อืมแซ่บทั้งสองมาคนละ
อืม
สดอันนั้นสดน้ำยามมื้อเช้า
อืม
ไม่แห้งท้อง
แต่ข่อยมาทางออมหลายข่อยมักออม
ออมหยังออม
อืมแบบว่า
คิดว่าเพิ่นสิอยากนะร้านไปเห็นว่าบ่เห็นแนวแปลกๆจ้า
อืมก็ตอนนี้เจอ
กินจั่งใดมันพุ่งไข่
โอ้ยมั่งอยู่นะมั่งเลย
บ่
อืมมากเลย
อืม
ไข่บ่นี่น้อยๆ
บ่
ตัวแม่ตัวนี้แหละ
โอ้ไข่อี
ไข่
โอ้ยไข่อีหลี
บ่แม่นเอามาให้มึงดูมาให้มันซิมมึงดู
เอาให้แต่คนท้อง คนท้องกินคลอดลูกง่ายเพิ่นว่าเอากินก่อน
อืมว่าว่าหันเนี่ยสิ
อืมเพิ่นว่าเด้อผู้ใดเพิ่นเนี่ยนะ
ข่อยเนี่ย
โอ้มื้อนี้บรรยากาศ
อืม
สุดยอด
มันย้านร้อนอยู่มันเย็นเย็นเลย
อืม
นับมือเย็นไปเรื่อย
พอดีทำนี่บ่เป็นหยัง
อืม
อืมบ่แล้วมื้อเช้าบ่บ่มื้อเช้าหนาวเลย
บ่หนาวบ่ร้อน
หนาว
แต่แม่ก็ไปอดมาแล้วร้อนทีนั้นหยัง
นั่นอยู่ยาก
อืม
ยามร้อนบ่ต้องพูดถึง
มีเฮียนหมดทุกคน
อืม
ยามร้อนนี่นอนกองกันอยู่ในบ้านแล้วมันเจ้านี่คือสิตายนะบ้านอาวันตัวหนึ่งพู้นล่ะว่าแบบดูดีนะ
อาวันนี่รถยนต์รถมอไซค์นี่บ่
หมา
เออ
ยามมื้อเช้าข้อยละอิ่มเร็วเร็ว
โอ้มื้อนี้มันหยังวะ
วันพุธ
หนาวบ่เห็นเนาะ
วันที่หนึ่ง
โหดขึ้นปึ๊บขาวน้อยขวดหนึ่ง
อืม
เลยบ่
ตอนเช้า
เลยเหล้าขาวใหญ่บัดนี้
มือแก้มือถอน
อืม
มื้อนี้ล่ะ
เอามื้อนี้เลขออกสิเงียบแหน่เด้
อืมฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย อุ้มเด็กน้อยผู้ชาย
นั่น
อุ้มไปใส่
อุ้มเอามันนอน
อ่า
นอนอยู่
ว่าอยู่กูเป็นหยังคือจั่งคือทรงกวยอูแต่มื้อเช้า
แก้มคือเจ้านี่ล่ะ
ได้อุ้มข้อยติมื้อเช้านี่
ตุปุ
สุวิทย์วิทย์เนี่ยดิ
<laughs> ต้องวินๆแต่เช้า
ต้องวินวิน
<laughs> จั่งใดบัดนี้ตีเป็นจั่งใดล่ะบัด
อืม
หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งหา
อืมแม่ก็มาหนึ่งหาบ่พอบ่ดอกอีดี
นั่น
อืม
อืมหนึ่งสี่หนึ่งห้าบัดนี้
พี่น้องบางคนก็ว่ากินข้าวแล้วเว้าความฝันบ่แม่นแนว แต่ว่าบ้านที่เพิ่นบ่ถือ
เป็นหยัง
บ่
มันได้กิน มันยามกินข้าวแล้วยามมันได้เว้ากัน
อืมเป็นหยังคือบ่แม่นแนว
จั่งว่าเพิ่นถือบ่รู้เพิ่นคนสมัยเก่า
แก่ความฝันในบ้านเขาอ่ะ
แต่ว่าเราสมัยใหม่แล้วเราบ่ถือเรา
อืม
อืม
มันหนักมือ
มันบ่ถือข้อยก็บ่เคยได้ยิน
อืม
มา
บ้านเราเป็นอยู่บ่
บ่เดะ
อืมแล้วแต่หม้องครับพี่น้อง
จ้ะ
แล้วแต่อืมหม้องเพิ่น
เอาเพิ่นเนาะ
อืม
มีแต่ว่าอั่น คันอยากถูกเลขคันได้เลขมาก็อย่าเขียนใส่มือ
อืม
อืม
อ้าว แน่บัดบ้านจะมาเขียนใส่มือให้กัน <laughs> ห้ามเว้ากันห้ามบอกตัวใดให้เขียนใส่
มันเลื่อนติ
เออถ้าเขียนใส่
มือใส่กัน
อืม
มือมันบอก
ก็นี่ล่ะ ส่ำนั้นล่ะมันก็คนละแบบคนละหยังว่าไปซื่อ
อืมคนละอย่าง
เพิ่นก็บ่ได้ผิดเดะเราแค่พูดถึงว่าเรา
อืม แต่ละพื้นที่
มันแบบนี้กันซื่อซื่อ
อืม
อืมข้าวเหี้ยนี่ก็ตีได้คือกัน
เป็นศูนย์
อืมเป็นศูนย์
ฝีมือ
เป็นจ้ำเป็นห้า
อืม
จุ่มใส่กันมือหาย
เออ เซียนนี่นี่
อืม
มื้อนี้คิดว่าสิถูกเลข
อืม
ถึงทุกงวดแล้วเด้เพิ่น
บ่
ตากระตุกคาง
สองสามงวดแล้วเด้แม่
บ่ได้กินนำจักงวดดอก
บ่บ่บ่ได้กิน
เออ งวดนี้ละ
อืม
เพราะว่าบ่ถือทางกูสิได้กิน
อ่าโอเคลาพี่ลาน้องบัดนี้สมมาพาควร ขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องแซบนัวอีนางทิพย์ของเรา
ครับ
อวยพรให้โอ๊ตเดินทางปลอดภัย
จ้ะ
แต่ว่าแม่ยังอยู่นำอีกสักพักอยู่ครับ
ค่ะหาพ่อก่อน
เอาเป็นว่า อืม
ปีใหม่แล้ว
พี่น้องจ่มคิดฮอดพ่อเลยประมาณ
อืมบ่ อ่าโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า